คจรเจอบางแก้วก็มันเลยครับ
เกี่ยวเหรอ
นี่นี่นี่
กลัวนะ
เออมันต้องเป็นตะขอไปนะ
หัวเท้า ยังรอครับ โคตรใหญ่เลย
โอ้ย
จะพลิกละไปแล้วครับ
รอก่อนพี่รอก่อน อ่าเอาเข้ากรงก่อน เดี๋ยวไปเข้ากรง
โอ้ โหบางแก้ว บางเจ้า <laughs> บางแก้วครับ ผมกลัวหมามากกว่างูเยอะ
โอเคได้ครับพี่อันนี้เหลือแต่งูแล้วแล้วมันจะเอาออกออกมายังไง
นี่ไง มันถ้ามันเตี้ยมากมันจะยากเลยครับ
เห็นอยู่เนี่ย
โอ้นั่นไง
เนี่ยพี่ ตรงนี้เลย ก้มดูได้เลย น่าจะแจ้งหางมามั้ง ไม่มีพิษนะไม่มีพิษใช่ไหม
ไม่มีไม่มีครับถ้าหมาหลุดเข้าไปมันก็ตายอย่างเดียว นะครับบางแก้วด้วยเรียบร้อยเลย เดี๋ยวรอดูนิดนึงครับเพราะว่าดูให้มัน
ว่ามันจะไปทางไหนใช่ไหม
อ่าสงบสงบแล้วเดี๋ยวเราพลิกออกซ้ายได้ใช่ไหม
ได้ครับ
แล้วก็ออกขวาได้ไปหลังได้แล้วมันมีรูมีท่อมีอะไรไหม
ไม่มีครับผม
อืม
มีก็มีท่อข้างล่างแถบพี่เนี่ยทั้งหมดทั้งแถบเนี่ย
เนี่ยตรงนี้ใช่ไหม
ครับผม
ขาผมนอกนั้นไม่มีใช่ไหม
ไม่มีแล้วครับ
ครับ คือเรื่องเรื่องมันเตี้ยไง
คือหมามันพยายามจะไอ้นี่แต่ว่ามันก็ไม่ได้ไม่กัดไม่ไม่ได้กัดไม่ได้อะไรเลย
ไม่ไม่ครับไม่
หมดแรงแล้ว
มันมันจะพองอยู่อย่างเงี้ยครับ
หมามันล้อจนหมดแรง
คือมัน มันไม่ได้โดนอะไรเลยตอนเนี้ย
ครับ
ตอนแรกพยายามจะเอาถังมันครอบมัน
โหยากยากยาก
ครอบแล้วแหละแต่มันสึกหลุดออกมาอีก
ยากยากครับยากตัวใหญ่
ผลต่อกัน
เป็นงูทางมะพร้าวนะครับน่าจะประมาณเมตรต้นๆเลย ไซส์ใหญ่ครับ มาเจอกับบางแก้วครับถ้า บางแก้วหลุดเข้าไปได้บางแก้วที่มันไม่เข้าเพราะว่ามันไม่กล้าเข้าหรือไงครับ
มันประมาณนั้นอะพี่มันก็คือเห่าอยู่รอบ
ยังยังยังเฉยๆไม่ไม่ไม่กล้า
ๆฮะ
อ๋อแสดงว่ามันเจองูตั้งแต่ทีแรกแล้ว
ใช่ครับผมเจองูตั้งแต่แรกเลย
ใช่ไหม อ๋อแล้วก็ไล่เข้าไปด้านใต้
ครับผม
ใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นครับนิดนึงดูรอพฤติกรรมงูก่อนว่าถ้า มันมันไม่เครียดแล้วเนี่ยมันมันจะพลิกออกทางไหน
ได้ครับผม
เดี๋ยวเรากวดมันอีกทีนึงครับ
ได้ได้
มีพิษไหม
ไม่
ไม่มีครับมันพวกนี้มันกินหนูครับ แต่มาเจอโคจรเจอบางแก้วก็มันเลยครับ <laughs> บางแก้วมันโยมใครไหนครับไม่ยอม เอางี้เดี๋ยว รบกวนนิดนึง
ครับ
อาจจะ
ให้ดูมัน
ต้องจิ้มครับต้องจิ้ม
เอาไม้จิ้มเหรอ
พอดูแล้วอ่าค่อยๆเขี่ยที่ตัวมันเด็ดผมดูว่ามันวิ่งออกซ้ายรอขวา
ป้าถังแก๊สป้าป้านี่มีไม้ยาว
ครับจิ้ม
นี่ไงไม้นี่
จิ้มที่ตัวมัน
ไหน
เนี่ยที่ค้ำหลังคาเอ่อม่านอยู่เนี่ย
เอาดิ
แต่มันไม่ได้เป็น
มันครับมันครับ
หลอด
เปล่าเขาแค่จะเขี่ยมันออกซ้ายหรือขวาเพื่อจะได้ดับมันได้
ครับผมว่าถ้ามันอยู่อย่างเงี้ยมันมันมัน
ป่าเอาไม้เขาดิ
มันกังวลครับ
เนี่ยนะ
อืมเอาไม้เขาเลยเอาพี่รับไม้หน่อยครับผม
เดี๋ยวนะครับแป๊บนึง เรียบร้อย
อืม
มันหมดแรงแล้วมัน
มันมันคือเรื่องเรื่องมันมันเจอหมาแล้วมันก็
เหนื่อย
เหนื่อยละรู้สึกเหนื่อย
มันฉกจนหมดแรงแล้ว
โอเค แล้วพี่จะจับมันยังไง
ได้ครับเดี๋ยวจัดให้
ทำไมโดนเขาแย่งของเล่นเหรอ
เกี่ยวมาทางพี่ได้ไหม
นี่กำลังครับกำลังครับ
มาใหม่อย่าเพิ่งออกมานะ
อืมไม่ออกหรอก
เฮ้ยเขาเกี่ยวได้แล้ว เออดูมันก็ใจเย็นขึ้นเยอะเนอะ
จ้างก็ไม่ออก
ครับทดสอบทดสอบ
โอ้ย
ออกมาจะได้ไปโยนฝั่งโน้น
เออพี่เขาเอาไปเอาไปศูนย์
ได้ครับเดี๋ยวกลับศูนย์นี่แหละ
เหรอ
อย่างนี้งูอย่างนี้เขาอนุรักษ์เขาไม่ไอ้นี่หรอก
ทางพร้าว
อ้าวก็ฝั่งโน้นมันก็ธรรมชาติเยอะ
ไม่โอ้ยมันแค่มันแค่ที่นาทุ่งโล่ง
มันไม่หลง
แต่มันจะวิ่งเข้าบ้านคนเพราะว่ามันชอบครับเพราะว่ามันมีหนู
มันเจอหนู
ใช่ครับงูพวกนี้มันกินหนู
เออ
งั้นไปอยู่บนหลังคาบ้านเราไหม หนูเยอะ
<laughs>
นี่ครับทางมะพร้าว มา
มาแล้วมาแล้ว
แหมถ้ามันมีเป็นตะขอเลยนะ แจ๋วเลยครับผมชอบ มันนี่มันนี่มันนี่
ไอ้ ซื้อตีแบบ
ตะขอเกี่ยวเห
ไม้
นี่นี่นี่
รอ
ห่วงนะ
เออมันต้องเป็นตะขอปลายตะขอเกี่ยว
ทางมะพร้าว ใช่ครับมีไหมครับ
ไม่ไม่มี
ไม่มีไม่มีไอ้ขอเกี่ยวไม่มีหรอกพี่
นี่ทางมะพร้าวครับ
แหมผมเองก็อยากจะมีเหมือนกันนะงูเข้าบ้านบ่อย
นี่เอามาครับ หรืองูทางมะพร้าวครับ เดี๋ยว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  สวยครับสวย ยังรอครับ โคตรใหญ่เลย
โอ้ยเฮ้ย
ว้าว จะพลิกละไปนะครับเดี๋ยวผมไปจับ
ไปนู่นเลยข้างหลังเลย ไปข้างหลังนะ
ไปยังฮะ อ๋อหุ้ยมันไม่มันไม่ใช่ท่อที่นั่นเหรอ
ระวังนะระวังนะมันท่อมันตันนะ
นั่นไงอยู่จริงๆด้วยเฮ้ย โอ้โห
จริง
จับง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอพี่
ได้อยู่ ง่ายครับง่าย
เออ
บอกแล้วต้องเจอกัน
มันต้องมือคว้าเปล่าๆเลยนะ อยู่จริงๆด้วย
เจอแต่หมามันเจ๋งว่ะ
หมานอก
เหรอ
อะไรนะ
แป๊บเดียวเจอ
นี่สู้ดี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 
เฮ้ย
เย้ยวเย้ยวเลยเย้ยวเย้ยวเลย
แต่สีมันสวยอะ
สวยครับสวย
ถ่ายไว้
อ่ะอยู่แล้วแหละ อ่ะ
สวยจังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอถ่าย
อันนี้ตัวใหญ่กว่านี้มีนะ
โอ้ย มันจะฉกเหรอ
ใช่ครับ
แล้วทำให้ใจเย็นก่อน
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอาถุงเอาถุงใส่ไหม
ได้ครับลุง
อะไรตอบ อืม พี่เขาจับเล่นอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ
มันไม่มีพิษใช่ไหม
ไม่มีครับ
เอ้ยอันนั้นมันหายใจได้หรือเปล่า
ผมมีครับผมมี
นั่นมันถุงก็ไม่เหรอเอาถุงนี้ไป
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับลุงเดี๋ยวผมผมมีกระสอบอยู่
อ๋อ
ผมมีกระสอบอยู่
รอจับหัวมันเดี๋ยว
ไหนจะเล่นกับมันอยู่
อ๋อ ได้
โอ้ดีนะที่จับได้
ได้ครับ
ขึ้นมาจากท่อน้ำขึ้นมาห้องน้ำก็สวยเลย
มันแกล้งตายได้พวกนี้
อ๋อเหรอ
ครับผม เนี่ยมันโดดไม่จริงเลย
ใจเย็นๆลูกเขาจะไปปล่อยให้
เออ โดดไว้ก่อนละ
เออถ่ายถุงได้แล้ว
จะลองให้มันโดดดูคุณลุง เนี่ย
ประมาณนี้
ได้ครับได้ครับสวยดิตัวใหญ่มาก
อ๋อ
ใส่ถุงได้แล้ว
ที่ชื่อทางมะพร้าวเพราะลายข้างตัวมันใช่ไหมพี่
ใช่ครับ ใช่ครับเป็นแถบครับลักษณะเป็นแถบ แถบบิด
แต่พอมันชูคอมันเป็นขาวมันออกขาวดำเป็นเหมือน
ใช่
ลาย
มันแผ่แม่เบี้ยเหมือนงูเห่าเลยนะ
บิดครับงูเห่าเป็นอีกอย่างครับลุง
อ่าฮะ
เอาเข้าเข้าถุงไปแล้ว
ยังไม่เย็นยังไม่เย็น เขาร้อนใจเย็นก่อน ร้อน
นี่ดูมันเหวี่ยง
โอ้ยมันเหนื่อยตั้งแต่เช้าแล้ว
เดี๋ยวจะให้มันแกล้งตายคุณลุง ไอ้นี่มันแกล้งตายได้
อืม
โอ้ยไม่รอ
ไม่ต้องหรอกพี่เอาเข้าถุงดีกว่า
สงสารมัน
ครับผม
กังไกโย
ได้
โอเค แต่พูดถึงนานๆจะเจอทีนะ
ครับไม่บ่อยครับ
ระหว่างไอ้ตัวนี้กับงูสิงเจอบ่อยกันพี่
เรียบร้อยได้แล้วนี่ทางมะพร้าว ครับสวยเนี่ยลายด้านข้างเป็นเนี้ย
สวยเพราะ
สวยครับสวย
ถือว่า
ตัวใหญ่ถือว่าตัวใหญ่ ตัวใหญ่ด้วยทางมะพร้าว โอ้ดีผมบอกว่าเชื่อเชื่อลงที่เชื่อมือหมา
ถือว่า
หมามันเจ๋งจริงครับมันดมไปแอบไม่งั้นเราก็หาไม่เจออยู่ดีลุง ลงท่อ
เขาไปอยู่ชอบ
ใช่ครับผมรู้ต้องคือผมบอกต้องปล่อยหมาเลยเพราะหมาไม่รู้ไม่งั้นเราก็ไปไหนวะไปไหนวะ
ไม่งั้นเดินหากันป้าป่าบอกริมรั้วไง
ริมรั้วไม่อยู่ไม่ไป ลงละลายสวยครับนี่ลายเป็นแถบ
โอเคพี่
ครับได้ผมเก็บ
เคยมีตัวใหญ่กว่านี้อีก
อันนี้ปลายกระสอบอยู่ฝั่งไหนเนี่ย
อยู่ฝั่งพี่นะ
ที่ปากมันอยู่ฝั่งนี้
อยู่ฝั่งพี่เขานั่นแหละ
อันนี้ก้นใช่ไหม
ฝั่งถุงขาดหรือเปล่าข้างหลังอ่ะ
<laughs> ไม่ใช่ออกไปพูด
โอเค
ได้
ตัน มันได้ยินเสียงหมา
นี่ครับ
โอเคเข้าแล้ว โอ้เรียบง่ายมาก
ธรรมดาครับ
พี่ก็จับดูง่ายง่ายนะเนี่ย โอเคเรียบร้อย
เรียบร้อยครับเรียบร้อย
เดี๋ยวกลับสู่ใช่ไหมพี่
ได้ครับเก่ากลับศูนย์ครับเอาไว้ไปสอนได้ให้ความรู้ได้